ตนารมณ์ต่อต้านการทุจริต การป้องกันทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2500 งาน ภายใต้หลักแนวคิดแก่กระทรวงทั้งเคารพสิทธิทั้งนี้สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย
ประกาศเจตนารมณ์การต่อต้านทุจริต สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ใสสะอาด ร่วมต้านทุจริต ประจำปีงบประมาณ 2568 ข้าพเจ้า นายสุรพงษ์ ผดุงเวียง นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ในฐานะผู้บริหารสูงสุดของสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ขอประกาศและแสดงเจตนารมณ์ว่า จะทำหน้าที่นำบุคลากรสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดหนองคาย ให้ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข